ซี
หัดทำหน้าที่บ้างนะแม่
เฮ้ยแกทำไมแม่แกมานอนอยู่เงี้ย แกพูดกับแม่แกแรงไปวะ
ช่างเถอะแก ต้องสนใจหรอก ไปนะแม่
จะไปแล้วเหรอลูก
พอดีมีเรียนเช้าอ่ะ เออแม่ เย็นเนี้ยกลับดึกหน่อยนะ จะไปเที่ยวกับเพื่อน
เที่ยวอีกแล้วเหรอ กลับดึกมันอันตรายนะ
แม่จะมาสนใจอะไรหนูตอนนี้ ตลอดเวลา2 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่พ่อตายไปอ่ะ แม่ไม่เห็นสนใจหนูเลย
ซี
หัดทำหน้าที่บ้างนะแม่
เออไปเลยไปไหนก็ไปเลย เฮ้ย ไอ้ห่าโอ้นี่ก็จะรีบตายไปนะลูก ปล่อยให้กูเลี้ยงลูกคนเดียว ไอ้ลูกนี่มันก็ไม่ฟังอะไรกูเลย
เฮ้ยแก ทำไมแม่แกมานอนอยู่เงี้ย
ไม่เป็นไรหรอก เป็นแบบเนี้ยมา2 ปีละ เข้าบ้านเถอะ
จะดีเหรอแก
ช่างเถอะแก ต้องสนใจหรอก ไปเถอะ
ซีจะไปเรียนแล้วเหรอลูก นั่งกินข้าวกับแม่ก่อนสิแม่ทำกับข้าวไว้เยอะเลย
ไม่กินนะแม่
ซี ของโปรดหนูทั้งนั้นเลยนะ ขนมมาแล้วจ้า
แม่ นี่แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย แม่เลิกยุ่งจุ้นจ้านกับหนูสักทีได้ไหม เห็นไหม เลอะหมดเลยเนี่ย มือไม้ก็สั่น กินเหล้าอีกแล้วสิท่า
แม่ขอโทษ
นี่แม่ ทำไมแม่น่ารำคาญอย่างนี้ฮะ ตลอดเวลา2 ปีที่ผ่านมาแม่ไม่เคยสนใจหนูเลย แม่รู้ไหมคะ ทุกวันนี้ หนูต้องกินข้าวคนเดียวเที่ยวคนเดียว นอนคนเดียว แล้ววันไหนที่หนูต้องการที่ปรึกษา แม่ก็ไม่เคยเป็นที่ปรึกษาให้หนูได้เลย เมื่อก่อนน่ะ หนูต้องการแม่นะคะ แต่ตอนเนี้ย ไม่แล้วค่ะ ไปเหอะแพน
สี สีลูกสีกลับมาก่อน วันนี้วันเกิดแม่นะ สี สีกลับมาก่อนลูก พรุ่งนี้วันเกิดแม่มาฉลองวันเกิดกับแม่นะ
ซี แกพูดกับแม่แกแรงไปปะ แม่แกเขาอาจจะกลับตัวกลับใจแล้วก็ได้นะ
อืม
แกไม่ได้ยินเหรอ แม่แกบอกว่า วันนี้เป็นวันเกิดของแม่แก ทำไมแกยังพาฉันมากินข้าวร้านนี้อีกนะ ทำไมไม่ไปกินข้าวกับแม่แก
แก ฉันกลับบ้านก่อนนะ แกกินคนเดียวไปก่อนเลย แม่ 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 แม่เป็นไรอะแม่ แม่ แม่ แม่ตื่นสิ แม่ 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 แม่คะ ทำไมแม่ไม่รอหนูก่อนคะแม่ วันนี้ หนูซื้อเค้กมาให้แม่แล้วนะคะ หนูขอโทษนะคะแม่ ตลอดเวลา2 ปีที่ผ่านมา หนูไม่เคยพูดดีกับแม่เลย ไม่เคยได้ทำหน้าที่ลูกที่ดีเลย วันนี้ เราได้ฉลองวันเกิดด้วยกันแล้วนะคะแม่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคะแม่ หนูรักแม่นะคะ